เออพ่อแสนเออผมครับผมครับผมหิวครับพ่อเออผมครับเออผมครับโอ้ยเต้นไม่ดูเต้นไม่ดูน้ำมันตกมันไหลอาบแก้มเลยเออผมครับผมครับผมหิวครับพ่อ ผมหิวทั้งเคาะปากโอ้ผมครับโอ้โอ้แล้วแล้วแล้วคนนี้คนนี้นั่งรอแล้วพ่อจ๋า พ่อจ๋าโอ้ยหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมแสดงกลแล้วค่ะโอ้ยหนูนอนหลับหนูนอนหลับโอ้ยเอาหัวทิ่มดินเลยโอ้หัวโขกดินเลยอะลูกโอ้ดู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 พ่อแสนค่ะดูพ่อแสนพ่อแสนพ่อแสนก็ไม่ยอมพ่อแสนก็นั่งลง โอ้ยเอ็นดูขอบพระคุณเอ่อ
อันนี้ให้ให้ตะกร้าเลย
ให้เต็มเต็มตะกร้าเลยค่ะขอบพระคุณเอ่อข้าวต้มมัดจากคุณยายนะคะวันนี้สามเชือกค่ะ จ้าเอ๊ะเสียงอะไรนั่น <laughs> ใครอยากกินข้าวต้มมัดทำยังไงเออเออเออหนูหิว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 
แล้วร้อนยังไงร้อนยังไง
อ่อนๆยังไงคะโอ้ก็อ่อนๆยังไง โอ้ยเนาะ ดูตานะคะดูตาค่ะอืม นะคะวันวันนี้กินแซ่บๆเลยพ่อแสนได้เต็มตะกร้านู้นเลยนะคะแม่แม่นู้นค่ะข้าวต้มมัดหวานหอมอร่อยจากคุณยายนะคะเมื่อวานหกสิบมัดวันนี้อีกร้อยสี่สิบแบ่งกันสามเชือกนะคะ เป็นสองร้อยมัดเดี๋ยวอีกสองร้อยมัดเอออีกขอไม่ใช่ก็ไม่ใช่สองร้อยมัดค่ะแม่แม่สองร้อยชิ้นนะคะเดี๋ยววันจันทร์แม่โรสีกลับมากินอีกสองร้อยชิ้นค่ะเอ้ยวันจันทร์แม่โรสีกลับมาหนึ่งร้อยชิ้นของแม่โรสีพรุ่งนี้อีกหนึ่งร้อยชิ้นนะคะก็จะครบสี่ร้อยชิ้นที่คุณยายฝากไว้ให้นะคะโอ้โหแซ่บๆเลยเนาะ โอ้แซ่บหลายวันนี้ให้พ่อแสนเขาพิเศษนะคะเต็มตะกร้าเลย นี่น้องนางก็พิเศษนะโมก็พิเศษนะคะมีแต่คนหิว แม่แม่เต็มงวงหนึ่งงวงหนึ่งเขาหนักประมาณเกือบสิบชิ้นนะคะ <laughs> ไม่ใช่งวงหนึ่งกินคำหนึ่งเหมือนเรานะคะงวงหนึ่งก็คือเกือบสิบชิ้นเลยนะแม่แม่ค่ะ
ไปแล้ว
งวงหนึ่งเกือบสิบชิ้นเลยโอ้หนูไม่ยอมหรอกพ่อจ๋าหนูไม่ยอมหรอก <laughs> งวงเนี่ยถือทั้งขนมถือไอ้ดึงทั้งงวงไอ้ดึงทั้งมือพ่อนะคะพ่อแสนให้เขากินในตะกร้าเขาไปทางนี้นะคะแม่แม่เราจะไม่ยุ่งยากกับเขามากนะคะเราจะอยู่ทางนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าพ่อพ่อกลับมา เอาพ่อกลับมาหานาง ถ้าเขาพูดได้เขาก็จะว่าของนางคนเดียวนะคะ ของนางคนเดียวหอมอร่อยหวานหอมอร่อยเลยค่ะแม่แม่หาเลือกกล้วยนี่เราเราเลือกกล้วยที่โอ้ดูดูไม่ยอมปล่อยมือเลยเราเลือกกล้วยที่สุกกำลังหวานนะคะนี่โอ้อะพ่อหนูไม่ยอมจะไปได้ยังไงคะ
แล้วยังเต็มมือ
เออยังเต็มมือเต็มปากอยู่เลยค่ะแต่ก็ไม่ยอมที่จะให้พ่อไปนะคะ <laughs> อ่าแบ่งพ่อแสนอีกอีกมัดหนึ่ง
ตัวอะ
เพื่อพลัง
เออนี่
เพื่อพลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจานลงที่
อืมแซ่บหลาย โอ้แซ่บแหงแล้วลูกเนาะ
จากอะไร
เต็มมือเลย เต็มมือเลยค่ะกินก่อนลูกตื่นก่อน
กิน
อือ เป็นขนมหวานที่เป็นที่หนึ่งในใจของหนูเลยนะคะแม่แม่
ข้าวต้มมัดนี่ของชอบ
ข้าวต้มมัดนี่ของชอบของโปรดเขาเลยนะคะเพราะว่าเขาเขาคือเขาชอบมากนะคะ โอ้โหโยนเข้าปากเลยโยนเข้าปากเลย
แกะแห้ง
อืม โยนเข้าปากเลย เราใช้ใบตองห่อนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนมีใบมะพร้าวอ่อนก็จะใช้ใบมะพร้าวแต่ช่วงนี้ไม่มีก็จะเป็นใบตองแทนนะคะ
ถึงแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วลูกหมดแล้วหนูไม่เชื่อพ่อจ๋าหนูไม่เชื่อ
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วพ่อเทให้ดูสิพ่อเทให้ดู
หมดแล้วเอาเก็บมาเอาไปเออเก็บไป
โอ้ยนอนหมดแล้วก็ไม่เชื่อนะคะอ่ะถือตะกร้าไว้เลยทีนี้
เก็บไปเก็บเก็บไปเก็บไป เก็บไปอ่ะ
โอ้ยไม่เชื่อ
เอามาดูดู
ถือตะกร้าไว้เลยเอาให้พ่อคืนเถอะค่ะอืมนะคะ
หมดแล้วมันหมดแล้วลูก
โอ้ยเนาะ อ้าวพ่อแสนตะกร้าลอยแล้ว <laughs> พ่อแสนตะกร้าลอยแล้วนะคะยังไงก็ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่คุณยายเอ็นดูเด็ก ๆนะคะ สนับสนุนข้าวต้มมัดให้เด็กๆสี่ร้อยชิ้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินอีกเนาะค่ะเนาะวันละนิดวันละหน่อยเราทำสดใหม่ทุกวันนะคะโอเคค่ะ กินขนมหวานเสร็จแล้วก็กินหญ้าต่อค่ะ ตัดหญ้ามาเต็มคันรถเลยค่ะว่าพรุ่งนี้จะพายุเข้านะคะ วันนี้เราก็จัดหญ้ามาให้ลูกแบบว่า แบบแบบจุใจเลยอะค่ะแม่แม่นะคะ <laughs> แบบจุใจเลยค่ะ เอาแบบว่า ให้เขากินแบบอิ่มหนำสำราญเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเสียงใหม่ค่ะนะโม
ข้าว เสียงด้วยเสียงก่อนเสียงนะเสียงก่อน
นะโมขอบคุณค่ะคุณยายหน่อยค่ะจะอ้าปากอ่ำอย่างเดียวเลย
สีสี ขอบคุณข้าวก่อน เสียงก่อนเสียงด้วยเสียง
<laughs> ขอเสียงด้วยค่ะ
เอ้
แหมวันนี้ป้อนขนมหวานข้าวต้มมัดนะคะ
ยเก่ง
คุณยายจ๋าฝากไว้ให้นะโมด้วยค่ะ อืมชอบมากเลย ในส่วนของแม่รสสีก็จะให้เขาวันจันทร์นะคะ
เก่งอ่ะจ่ายงจ่ายงจ่ายง
นี่ให้นะโมเคี้ยวก่อนลิ้มรสชาติเอออาหิวอีกแล้ว
จ่ายง
<laughs> บอกแล้วว่าหวานหอมอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่า
เอา
แบบว่าเลือกวัตถุดิบที่แบบว่าดีชั้นเลิศเลยนะคะ
เสียงก่อนนะขอบคุณค่าที่สวยขอบคุณค่าก่อนเสียงด้วยเสียงนะ
<coughs> ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่ะขอเสียงนะเสียงก่อนเสียง เสียงด้วยเสียงนะเสียงก่อนไหนเสียงไงเสียงนะ
ยังเคี้ยวอยู่ <laughs> น้องโมยังเคี้ยวอยู
อ่ะเสียงก่อนไม่เอาอ่ะขอบคุณค่าก่อน่ อ่ะขอบคุณค่าด้วย เสียงก่อนเสียงแล้วเสียงก่อนเสียง อ่ะเสียงด้วยเสียงนะขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าที่สวยอ่ะเสียงแล้วเสียงแล้วเสียง
ลืมเสียงแล้ว
เสียงแล้วเสียงก่อนไม่เอาไม่เอา อ่ะเสียงดิขอบคุณค่าก่อนไม่เอาขอเสียงก่อนสิไม่เอาไม่ให้กิน
<laughs> อ่า อ่า
อ่ะขอเสียงด้วยสิไม่เอาสิสิ
อ่า อ่า
อ่ะขอเสียงก่อนขอบคุณค่าก่อนเสียงด้วยเสียง
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ดังๆดังๆอ่ะเสียงด้วยเสียงดังแล้วเสียงดังๆก่อนดังๆดังๆไม่เอาเบาเกิน อ่ะเสียงดังๆเสียงก่อนเสียงแล้ว เสียงดังๆดังๆไม่เอามันเบาเกินไม่เอาเอาดังๆลูกอ่ะเสียงก่อนเสียงเอ้
เออเก่งเก่งเก่งอ่ะปากอ่ะปากสูงสูงอ่าอืมแซ่บหลายค่ะข้าวต้มมัดของคุณยายแซ่บแห้งนะคะ
เก่งเก่ง อ่ะปากกันลุง อ่า
เอามาให้น้าโมกินก่อนนอนค่ะ มีเลตามามอง
บนสูง อ่ะสูงบนสูง
มีเลตามอง
อ่ะบนสูงอ่ะบนสูงก่อนสูงบนบนบนสูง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 ยกมือขึ้นสูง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 
ดูสายตาดูสายตา ดูสายตาอ่ะยกมือขึ้น ยกมือขึ้น อืมเด็กน้อยเนาะเด็กน้อย เอามาให้น้าโมกินด้วยนะคะ พอดีเพิ่งกลับมาจากตัดหญ้าค่ำก็เลย มืดๆหน่อยนะคะ วันนี้ แต่จริงๆตอนนี้นะเพิ่งจะหกโมงกว่ายังไม่ถึงทุ่มหนึ่งดีเลย แต่ว่า
ขอบคุณค่าคุณยายก่อนนะขอเสียงด้วยไหนเสียงไงเสียงก่อนเสียงแล้วขอบคุณค่าก่อนเสียงด้วยเสียงขอเสียงด้วยไหนเสียงไง
ฟ้ามืดมากเลยนะคะฟ้ามืดมากเลย
อ่ะเสียงดังๆก่อน
เสียงไปไหนเสียง
อ่ะขอเสียงก่อนเสียงด้วยเสียงไหนเสียงมาเลย
<laughs>
อ่ะเสียงก่อนเสียงดูดิอ่ะเสียงก่อนอ่ะเสียงเลย ดังๆดังๆอ่ะขอเสียงด้วยเสียง อ่ะเสียงก่อนเสียงลูกเสียงแล้ว อ่ะเสียงก่อนเสียงโมเสียงก่อน เอ้ยเอ้
เออ โอเคค่ะอามัมมัมเลย
ย
ทีละเต็มไม้เต็มมือ
เต็มงวงเลยลูก
อืมน้ำโมทีละสามมัดเลยนะคะ ดูตาดูตาอืม
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม
เอ๊ะ
อืมแซ่บแหงค่ะงามโอ้โหยายจ๋าถูกใจหนูมากเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณยายที่สนับสนุนอ่าข้าวต้มมัดมาให้เด็กๆนะคะแซ่บแหงค่ะอืม
เก่งเก่งเก่ง